สวัสดีครับพี่น้องครับ เอามึงความซีรีส์ของเล็กน้อย มันมาแล้ว เฮ้ย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว ทำดีๆฮะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนนี่ขี้โกง
เอาไว้คืออะไร
คุก คันเขียว คันเขียวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆโอ้ย คือบอกยากแค่ อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้เอาอยู่วะนี่
บ่บ่เออว่าจะไปไว้บ้านเอาไว้เด้อ
รถกระเน่าเน่า
แม่แต่เราบ่มีหยังกินหรอก
อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
สตรอเบอรี่โอ้ยไม่พูดเดี๋ยวก่อนนะ
อยากกินเนาะแต่ทำทายทำทาบ่อยาก
มะเขือเทศ
ทำไม
อันนี้
มีสองตัวนี่
ไหนลูกมีสองอันฉันได้
เนี่ย
โดนทำท่าเนาะ
สองอัน
ที่แรกสิบ่
ไม่ไม่สองอัน
สิบ่บายเด้
เออมันก็มันก็ใจค่าเลี้ยงเขา
ไว้หลังๆมาแบบทำท่าอันนั้นอันนี้จังซี้นะแล้วก็บายกินเออ
เอาล่ะลุง ลุงมึงมีนมกินอยู่บ่
เอาห่านนั่นนั่นเห็นบ่
นมแล้วมึงบ่ต้องห่วง
เออแบ่งน้องนำนั่นน้องน้องละมั้งน้อง
อืม
ให้น้องกินน้ำมึงสู้กันกิน เป็นสองพันสองพันสาม
โอ้ยให้อันหนึ่งพุ่นเด้
เออ
ปาดโถ่
พ่อ
จ้า
เออ
มาแกะให้
อ่ามีสองลูก
เอาหนึ่งเอาเอาหนึ่งก่อนเออแกะหนึ่งก่อน
เออกูกูก็
เนี่ย
กูก็พยายามประหยัดอยู่นี่
คือแบบ ตัด
เพราะว่า
เอานี่เอา เอาคือบีบออก
อยู่นี่ก็ประหยัดได้ส่ำแต่มันสิเปลืองค่าน้ำมันรถจักหน่อยแต่ก็แต่ก็บ่ได้เป็นหยังเพราะว่ามันสิเปลืองแต่ช่วงไปกรุงเทพล่ะมัน บ่มีหม้องนอนบางหม้องก็เลยสตาร์ทรถนอน
เอา บีบเลย เอาบีบใส่ทีละอัน เออ ว้าวทำเก่งจังเลยป๊าด เก่งจังเลยเอาแล่นมัน
เออเออ แต่เงินเดือนออกมาค่อยให้กูก็ได้
อืมเด็กหน่อยเนาะอืมเอา
แต่เงินเดือนออกค่อยให้กูก็ได้ เออ
อยากบ่ป่ะกินไหม
กินไหม เออเอาจอดบอกเขาจอดหน่อย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เด็กหน่อยเด็กหน่อยมันกำลังกิน เออเออเออเอาเอา
ทำไมไม่จอดล่ะ
เออเพิ่นสิกลับมาอยู่ห้วย
จะจอดอยู่ถูกไหมสตาร์ทรถอยู่
อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ได้กิน
เอานี่เอา
เอาไปมันจะไปเราลืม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 
เอานี่เอานี่
มาเอาไปซื้อแม่คือแล่นหันแล่นนี่แต่เดิน
เดี๋ยวน้ำอะไร เอาน้ำอะไร
จ้าก่อน จ้าโอ้ยคือขี้โกงกันวะขี้โกง เร็วๆ
เอาน้ำอะไรเอาน้ำอะไรบอกเขาสิ
ก็เอาไปละ
เอาสีฟ้า
อืม
เออ
เล็กหน่อยขี้ดื้อเนาะ
แก้วเล็กนะ
เอาแก้วเล็กค่ะ
เอาแก้วเล็ก
ของที่กินมาถามผู้อื่น
มาแม่มามาเอาลูก
เล็กน้อยเนาะ
คนนี่กินบ่อน นะ นั่นกินบ่อนน่ะ
อืมเอาผู้ละแก้วนั่นละ
มันตื่นเต้น
อืม
เบิ่งกัน
บ่เอาบ่
มาเบิ่งกันน่ะ
พอดเอาโกโก้พอด
มึงตามบ่ขาดเบิดเนาะ
พอดเอาโกโก้
บ่กินที่บักเกินน่ะ มันคือดีเลยว่ะ
กิน มากันเราก็ต้อง
โกโก้ตัวน้อยเหรอ
เอา กินแต่เจ้าของที่บ้าน
ผู้เอาหยัง
ไปกินแล้วก็ ไปเอา ห้วย
โดนไฟช็อต
อืมพี่ภูเดินไฟช็อต
ไปสดนี่
หาหาผู้
ก็รู้แล้ว
อาเย็น แก้วเล็ก นะ เอา
นี่หยังมึงสิเอาหยังอ่ะ
อ่ะ
อยากเอาโกโก้คือน้อง
อยากเอาหยังก็เอาตัว
ไม่ใช่เขาเอาผู้เขาผู้เอ้าผู้ผาเอาชาเย็นถามว่า
มาลูก
แก้วใหญ่แก้วเล็กไม่รู้
มา
เอาเลยลูกเอาเลย
เอาแก้วแก้วน้อยเออ
มา
สั่งมาแก้วไหนจะสั่งมาจะทำให้
มาพี่ถือดีๆลูกเดินมานี่มาทางนี้หาย
แบบวุ่นวายเลย วุ่นวายเด็กๆอืม
เอาดูเอ อน่ะ
เด็กหน่อยบ้านเฮาเนาะจังซี่แหละโอ้ไปอยู่กรุงเทพสิบห้ามื้อ
ลืมไป
ข่อยเกียบตาย
ไม่ได้ขายแก้วห้าบาทขายสิบบาท
โอ้ไปเฮ็ดงานเนาะกรุงเทพก็เมื่อยจ้ะ
โอเคแล้วน่ะ
มันคือบ้านเฮานี่
ชาขายห้าบาทไม่ได้
ดูที่อร่อยไหมเนี่ยสีเขียวๆที่กินเป็นตะสู
อะไร
เสียมันอึดอัด
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชุดเอา
ทำไมไม่ถือเอา
เอาให้เอาให้ย่ากับปูด้วย
แต่บอกมันเฮียลูกมันสีเฮียโอ้
มีอะไร
ที่ดื้อเนาะ
ทำไม
มันกินอยู่พี่ดีดีบาทจะต้น
มานั่งดูสิ
นั่งกินดีไปลูกไป
นะ
เขาไม่สูบเองพ่อพ่อ พ่อก็มีไม่สูบเอา
ไหนจะไปขึ้นห่วย โอ้
เออแค่นี้แหละ
ขี้ดื้อเนาะ
ไม่ได้ของกู
อ่ะผู้ผาได้แล้วผู้ผา
เอาเอาเอา
มันจะมาเหยียบตีนกูตีนกูเลย
ตีตีนปูเถาเลย
ยี่สิบบาทครับ
เอาเฮ็ดให้ได้ไปยังสองอันเขาปีตานี่
แก้ว
เอาไปเอาของเพื่อนมาให้หยังวัน
ของน้องของน้องของเราก็สีเขียว
เอาให้น้องตัวเจ้าของอยากได้ก็เป๊ะคือชื่อบ่เอาอันแต่แต่แรกซั่น
เอาไปลูกมันสิกลัว
ความความ
โก้เห็นน้อง
เดี๋ยวหยังพ่อแล้วอันนั้นเดี๋ยวหยัง มันหก
โอ้แต่งหมู่ดีดีเนาะ ของเจ้าของคือบ่แต่งอยู่แต่งกินซิเด้ คือไปแต่งเข้าเจ้าสิพี่ของเจ้าของนั่น โอ้ยเนาะ เออพี่พี่ของตัวเองอยู่ตรงนี้มากินนี่
มาพี่มาพี่
ของเพิ่นก็ให้เพิ่นกินเอง เออหกกระช่างเพิ่นเพิ่นสิกินดอกถึงจะของพี่
ตัวเองยังหกเลย
อย่าไปจับหอยเอาวางไว้โอ้ยเนาะ
ของ
ปูเถ่า
โอ้ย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 จะเป็นขยัน <laughs> จะขี้ดื้อให้ มันสิหัวแตกเลยนั่น
ที่ อ๋อหมายถึงว่าย้ายไปนู่นแล้วมั้ง
เครียดได้นี่เครียดได้นี่ เครียด <laughs> มีเด็กเครียด
เอาอยู่
เออเอาไป เรียน
กินได้ป่ะยายชาเขียว ดีดนะว่ามันจะดีด ดีดไม่ได้นอนนะดีด
สร้างเดี๋ยวข่อยบ่เคยนอนเว้นได้เสีย มันกินบ่กินก็คือเก่าเฮ็ดเวียกอยู่หั่น
ทำอะไรแกน
คือฟ้าคือฝนสองวันแล้วนะโอ้
ให้น้องสักตัวไหมล่ะ
ไม่ตก
ไม่ให้
อืม
นางเอาเสื้อไม่ได้
ทำไมไม่กินล่ะของหนู
เอาจับจับจับมันอุ่ม ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปพ่อหน่อยยิ้มสวยๆเร็ว
เออถ่ายรูป ยิ้ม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 สิเฮ็ดหน้าปกเร็ว
ยิ้มสวยๆยิ้ม ถ่ายอยู่
หนึ่งสองสาม นี่ได้แล้วโอเค งับ
ตาลอยแล้วแม่ตาลอยแล้ว อย่าไปเล่นของปู่เข้าใจไหมลูก
อ่ะ
พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ปูจะไม่หือ